ข้าวมันไก่ยั่วๆจ้าคำเยอะๆอ้าวเข้าปากพี่เนญ่าไปแล้วงำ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 มาดูปากกันเลยงำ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 อืมมาแล้วนะคะ เมนูวันนี้ วันวาเลนไทน์เรากินข้าวมันไก่กันนะคะอ๋อน้องนิชากินก๋วยเตี๋ยว สาวน้อย กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะ นี่ไม่กล้าใส่ ไม่กล้าใส่พริกเยอะนะคะ เห็นไหมคะทุกทีจะเผ็ดมาก โอ้ยข้าวมันไก่พี่เนญ่าก็ได้เยอะมากเลยอ่ะน่ากินด้วยอ่ะแม่จะอดใจไหวไหมเนี่ย เห็นแล้วหิวเลย เราจะอดข้าวเย็นเดี๋ยวกินน้ำก่อน กินน้ำเราต้องกินน้ำ อร่อยไหมคะ
ไม่ได้กินเลยค่ะ
ตอนนี้นิชากำลังไป ทำอะไรคะ
ไม่เขียว
มันไม่เขียว เขียวไหมคะ อ่ะพอแล้วไม่ต้องเขียวแล้ว อ่ะมันไม่เขียวก็ปล่อยมันไปเครื่องหลังเครื่องนู้นก็ได้อีกเครื่องหนึ่งน่ะนั่นน่ะ ไปทำอีกเครื่องหนึ่ง ทำไมหน้าตามุ้ยตุ้ยจัง เสียใจเหรอแม่ไปรับช้าเหรอ เสียใจ <laughs> วันนี้แม่ไปรับที่โรงเรียนช้า เนญ่าเสียใจนะคะ กินเลยลูก จะได้หายเสียใจ <laughs> แม่ลืมจริงๆ ไม่ได้คิดเลยว่าวันวันอันนี้ไม่มีเรียนพิเศษอะ บอกพี่นิชาไอ้บอกพี่นิชาอยู่บอกน้องนิชาอยู่เหลือสี่โมง วันนี้ออกไปรับพี่เนญ่าแต่จะไปเร็วหน่อยสัก สามโมงห้าสิบค่อยออก ใครจะไปรู้ล่ะ กินได้ไหมล่ะน่ะ
ใส่พริกนี่นะ
ใส่พริกอะไร ใส่พริกเยอะไหมคะ นิดเดียว
ดูก่อนแดงมาก
อะไรอะไร แดงไหม
แดงแก่เลยอ่ะ
คุณครูใจดีมากเลย คุณครูนั่งเป็นเพื่อนหนูใช่ไหมเนย่า เดี๋ยว
คุณครูเยอะ
เดี๋ยวพี่เนย่ากินกิน เออข้าวมันไก่เสร็จพี่เนย่าก็จะหายเครียด เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะเลี้ยงไอติมด้วย
มันได้ไหม
เห็นไหม อ่าวันวาเลนไทน์วันนี้ไงเลี้ยงไอติมแล้วกันนะ
จ้ะ
จ้ะ
โอ้
ระวังร้อนนะคะ
มันเยอะจ้ะ
จ้า พูดจาเพราะมาก จ้า
คือดูพี่สิคะ
พี่เนญ่ากำลังอร่อยกับข้าวมันไก่แม่กำลังมองอยู่แม่จะกินด้วยไหมมันน่ากินมาก เดี๋ยววันหลังแม่หัดทำดีกว่าหัดทำข้าวมันไก่ เงาะไม่ไม่เป็นไรลูกกินเลยค่ะ แม่คุมอาหารอยู่นะเนี่ย
เนาะ
อืมยั่วมากเลยโอ๊ย โอ๊ยมานั่งดูคนกินข้าวเนี่ยนะ อืม เนื้อไก่แบบสุกๆเด้งๆเลยอ่ะ ว้าย เข้าปากไปแล้วครับ ข้าวมันไก่อร่อยๆเข้าปากไปแล้ว อร่อยมากนะพี่เนญ่าบอกอร่อยมาก น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุปเข้าปากพี่เนญ่าไปแล้ว
ยังค่ะ
เอายังเหรอ
อืมรส อืม
ร้อนค่ะร้อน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 
ดู
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเข้าปากน้องนิชาไปแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่ยั่วๆจ้า เข้าปากไปแล้วเนื้อไก่นะคะ อืมพี่เนญ่าก็ไม่ยอมแพ้พี่เนญ่าตักข้าว ข้าวมันไก่ขึ้นมาใส่ปากไปแล้วโอ้โห ตามด้วยน้ำซุปสูตรเข้มข้น น้องนิชาบอกไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ เคี้ยวไก่รอกันเลยทีเดียว งำ งำ โอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้เนี่ย โอ้ย ข้าวมันไก่ยั่วๆจ้าคำเยอะๆเอิมเข้าปากพี่เนญ่าไปแล้วงำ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 มาดูปากกันเลยงำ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  เห็นไหมแม่ทำให้พี่เนญ่าหัวเราะได้แล้ว
ไม่
ตอนแรกพี่เนญ่านั่งเครียดๆอยู่ งำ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  ข้าวมันไก่มาอีกแล้วเอิมมาดูในปากเลยเดี๋ยวเคี้ยวยัดปากเลยอ่ะ เห็นนะ อร่อยมากพี่เนญ่าบอกอร่อยมาก เป่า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  คุณข้าเป่ากันเดี๋ยวจะไม่เห็น ดูนิชานิชา เอ้ย ปิดหน้าจอทำไม ให้พี่เนญ่ากินไหมชิ้นเนี้ยให้ใจดีกิน แบ่งพี่เนญ่าครึ่งหนึ่งป่ะหนูกินหมดป่ะ
มันหักไม่ออกค่ะ
อ๋อค่ะ
มาดู อ้า
อืม อ่ะ ข้าวมันไก่ลงท้องพี่เนญ่าครับ ลงท้องไปแล้ว โอ้ยมีตูดไก่ด้วยอยากกินตูดไก่ แตงกวาลงท้องไปแล้ว อ่ะโอเคไม่ควรแล้วเด็กๆฝากช่องกันหน่อยค่ะ อ่ะไม่มีใครฝากช่องให้แม่เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง
โอเค ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บุยบุยชาบุยบุย วิชายิ้มหวานๆก่อน วันนี้วันวาเลนไทน์ยิ้มหวานๆนะ อืมโอเค บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามให้สอง พี่น้องด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อร่อย